รหัส สองจุดสองจุดศูนย์สาม ข้อ เก้า คะแนน สาม คะแนน คำถามถามว่า Sie fahren fünfzig Kilometer pro Stunde, haben eine Sekunde Reaktionszeit und führen eine normale Bremsung durch. Wie lang ist der Anhalteweg nach der Faltformel? Sie fahren fünfzig Kilometer pro Stunde, haben eine Sekunde Reaktionszeit und führen eine normale Bremsung durch. Wie lang ist der Anhalteweg nach der Faltformel? สำหรับคำถามนี้เราก็จะเคยเจอไปแล้วนะคะ แค่ความเร็วจะต่างกัน Sie fahren fünfzig Kilometer pro Stunde ตอนนี้คุณขับที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Haben eine Sekunde Reaktionszeit ปฏิกิริยาโต้ตอบที่ หนึ่ง วินาที und führen eine normale Bremsung durch และถ้าเบรกปกติ Wie lang ist der Anhalteweg nach der Faltformel? ระยะหยุดรถจะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ Anhalteweg ก็สูตรเหมือนเดิมนะ เราก็จะต้องมาหาที่ การหา Anhalteweg คือระยะรถหยุด จะต้องหาจากการเอาระยะปฏิกิริยาโต้ตอบบวกกับระยะเบรก ก็คือ Reaktionsweg บวกกับ Bremsweg ก็จะเป็นคำตอบของ Anhalteweg เดี๋ยวเพิ่งจะขึ้นสูตรมาให้ดูนะคะ ถ้างงก็ไม่เป็นไร ฝึกไปเดี๋ยวจำได้ สำหรับข้อนี้ความเร็วที่เราใช้คือ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สูตรในการคำนวณ หา Reaktionsweg นะคะ หาระยะปฏิกิริยาโต้ตอบเนี่ย มันจะมีสูตรอยู่ว่า เอาความเร็วมาหาร สิบ คูณด้วย สาม จะเป็นระยะของ Reaktionsweg นะคะ ตอนนี้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เอา ห้าสิบ ตั้ง หาร สิบ คูณ สาม คำตอบที่ได้ ห้า สาม สิบห้า เราก็เขียน สิบห้า ลงไป ต่อมา เมื่อเราได้ Reaktionsweg แล้วนะคะ เราจะมาหา Bremsweg ก็คือระยะเบรกของเรา การหา Bremsweg สูตรของมันคือ เอาความเร็วมาหาร สิบ คูณด้วยความเร็วหาร สิบ ได้เท่าไหร่ ก็คือระยะ Bremsweg ระยะเบรกของเรา ตั้งโจทย์เลย ห้าสิบ หาร สิบ คูณ ห้าสิบ หาร สิบ เราคำนวณ ห้าสิบ หาร สิบ เท่ากับ ห้า นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น ห้า นะ คูณด้วย ห้าสิบ หาร สิบ คือ ห้า ถูกไหม ห้า คูณ ห้า คำตอบที่ได้คือ ยี่สิบห้า Bremsweg ของข้อนี้จะได้ ยี่สิบห้า เมตร เมื่อได้สองผลลัพธ์ออกมาแล้ว ในการตอบหาระยะที่รถหยุดนะคะ เราจะต้องเอาสองผลลัพธ์เนี้ยมารวมกัน Reaktionsweg บวก Bremsweg คำตอบเราจะได้ สิบห้า บวก ยี่สิบห้า คือ สี่สิบ เมตร เพราะฉะนั้นสำหรับข้อนี้ Anhalteweg เท่ากับ สี่สิบ เมตร ค่ะ ถ้างงก็แค่ทำซ้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะไม่งงแล้วนะคะ ดูหลายๆข้อฝึกไปเรื่อยๆ ก็จะช่วยได้เยอะ เดี๋ยวเรามาเจอกันข้อต่อไป